มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันเราจะไปตามล่าหาของลดราคากันค่ะ อันนี้เดินมาเจออะโวคาโดเนาะสองลูก ประมาณ สิบเจ็ด โครนก็ราคาดีอยู่นะ แล้วเราก็มาแวะซื้อมะเขือเทศไว้ติดตู้เย็นเผื่อได้ทำอะไรกินด้วยนะคะ อันนี้ของเด็ดเลยเราเดินมาเจอเนื้อหมูลดราคาค่ะ บอกก่อนว่าปกติเนื้อหมูที่เนี่ยแพงมากเลย อันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหลือแค่ สามสิบสาม เอง เราดูวันหมดอายุแล้วคือมันหมดอายุพรุ่งนี้เนาะแต่เดี๋ยวเราสามารถเอาไปแช่ในช่องฟรีซได้นะคะ แล้วเราก็เดินมาเจอแคบหมูอะทุกคนแคบหมูในซูเปอร์ที่สวีเดนอะอันนี้มันมีรสเผ็ดด้วยนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นรสธรรมดาค่ะ เดินมาอีกก็มาเจอ meatball ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลยค่ะ เป็น meatball เนื้อไก่นะคะ ขยับมาใกล้ๆกันเลยเราไปเจอไส้กรอกแบบไส้กรอกเหมือนไส้กรอกญี่ปุ่นที่มันเป็นหนังกรอบอ่ะ อันนี้เป็นรสทรัฟเฟิลนะ กรอบอร่อยมากเลยแต่เราไม่ค่อยได้กินทรัฟเฟิลเท่าไหร่ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่า ของดีอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือไปเจอมอสซาเรลล่าสด ก้อนละแค่ห้าโครนเองอะเดี๋ยวเอาเจ้านี่กลับไปทำกินกันนะคะ เดินแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ นี่คือมอสซาเรลล่าสดที่เราไปได้มาในราคาห้าโครนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันดูมันเด้งดึงๆมากเลยทุกคน มาดูกันค่ะว่าเราจะมาทำอะไรดีก่อนอื่นเลยแล้วก็มาสไลด์ให้มันเป็นแผ่นๆก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเจ้ามะเขือเทศที่ได้มาเนี่ยมาหั่นเหมือนกันค่ะ สไลด์เป็นแว่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบร่างกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นขนมปังที่เราได้มาลดราคาเหมือนกันแหละที่จริงแล้ว แล้วเราก็จะใช้ผักสลัดตัวนี้มาวางไว้บนขนมปัง จริงๆมันต้องใช้เป็นพวกแบบ basil ไงแต่เราไม่ได้ซื้อมาเนาะ เราก็เอาสลัดที่บ้านนั่นแหละที่มี เราก็จะมาเรียงมอสซาเรลล่าสลับกับตัวมะเขือเทศที่เราสไลด์ไว้นะคะ ให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นค่ะ เรียงเสร็จแล้วแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาปรุงรสมานิดหน่อย อันนี้จะเป็นพริกไทยนะคะ ก็โรยใส่ไปไม่ต้องมากค่ะ ตามชอบเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในตัว balsamic นะคะ ราดไปนิดหน่อยพอให้มีรสชาติเนาะมันจะได้ไม่เลี่ยน แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ชิมแล้วเนาะมันก็ค่อนข้างจะแบบมันๆ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะมาโชว์แฟชั่นแมวกันวันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตลายแมวน้อยค่ะ